ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่มีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ที่คุณพิธาเนี่ยถูกเสนอชื่อ
อา
วันนั้นพรรคภูมิใจไทยเนี่ยบอกเลยนะถ้าคุณถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองจะยกมือให้เลย
จำได้
แล้วคนที่อภิปรายรับเสียงชื่นชมเยอะที่สุดก็คือคนนี้
มาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้
คุณชาดาไทยเศรษฐ์
ประเทศนี้เป็นเทวดา
ค่ะ
คุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยลุกขึ้นอภิปรายเลยประเด็นนี้เลย
ไม่ใช่ครับท่าน
พรรคก้าวไกลเนี่ยมันมีมาเพื่อ
สองสาม
ทำอะไร
อืม
นโยบาย
เพื่อล้มล้างเหรอ
ที่ท่าน
นี่ถามแต่วันนั้นแล้วไงเตือนแต่วันนั้นแล้วนะ
ค่ะ
สองชาวบ้านก็ไม่รู้
เดี๋ยวลองย้อนไปฟังสั้นๆ
แต่อนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อล้มล้างเหรอ เกิดมาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้เหรอแล้วถ้าแก้แล้วประเทศนี้เป็นเทวดาหมด ผมจะยอม มันไม่ใช่ครับท่านท่านไม่ต้องไปชี้ที่ใครสองสามร้อยนโยบาย ที่ท่านออกมา ผมว่าหนึ่งถึงสองชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกครับว่าท่านจะแก้อะไร แต่เขาอาจจะถูกใจนโยบายท่าน เรื่องอื่นๆเขาหวังว่าท่านจะมาเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นความหวังของคนไทยครับ ว่าพรรคก้าวไกลคนรุ่นใหม่จะมาพัฒนาประเทศผมก็แอบรอลึกๆครับ แต่ท่านไม่ยอมอะไรเลย กูจะต้องถือหนึ่งหนึ่งสองไว้ในกระเป๋ากูต้องทำลาย
เห็นไหม
มันทำไม
เนี่ยแล้ววันนี้มาโอดควรว่าถ้าใคร
วันนี้เนี่ยจะไม่ต้องไปชี้ที่สว
จะมายุบเราเพราะเราจะไปทำโน่นทำนี่
ชี้
บิดเบือนชัดๆเลย
ใช่ค่ะ
นะ